สวัสดีครับ มีคำถามน่าคิดหนึ่งผุดขึ้นมาที่เราคุยคุยกันหรือจากข้อมูลที่เราได้มานะครับ คือถ้าเราหยุดเวลาได้จริง ๆ เนี่ย เราจะเป็นอมตะได้ไหมครับ
อืม
ฟังดูเผินๆ เหมือนคำถามแนวไซไฟสนุกๆ นะ แต่พอลองคิดดูดีๆอ่ะเออคำถามนี้มันพาเราไปไกลเหมือนกันนะ ไปถึงพรมแดนระหว่างวิทยาศาสตร์กับปรัชญาเลย
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากจริงๆค่ะ
วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดู จากข้อมูลที่เรามีนะครับ เริ่มจากมุมวิทยาศาสตร์ก่อนเลย ข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเขาอธิบายว่าถ้าเราเอ่อสามารถหยุดเวลาได้จริง ๆ ตามความหมายทางฟิสิกส์เลยนะ กลไกในร่างกายเราก็จะหยุดทำงานไปด้วย
อือหือ
เซลล์ต่างๆ ก็จะหยุดแบ่งตัว หยุดเสื่อม คือพูดง่ายๆเราก็จะไม่แก่ลงเลย
ค่ะ
ถ้าไม่มีปัจจัยภายนอก แบบว่าอุบัติเหตุอะไรรุนแรงมาทำลายร่างกายซะก่อน ร่างกายเราก็จะคงสภาพเดิมไปตลอด ซึ่งในทางทฤษฎีมันก็ฟังดูคล้ายๆ ความเป็นอมตะเหมือนกันนะ คือไม่เปลี่ยนไปตามเวลา
ใช่ค่ะ ฟังดูดีนะคะ แต่มันมีปัญหาใหญ่มากๆเลยค่ะ ในทางปฏิบัติเนี่ย
ปัญหาเลยครับ
คือจากข้อมูลเนี่ยนะคะ การหยุดเวลาจริง ๆ ในทางฟิสิกส์มันหมายถึงทุกอย่างต้องหยุดนิ่งแบบสมบูรณ์ อนุภาคทุกตัวหยุดสั่น หยุดเคลื่อนที่ไปเลย
หยุดแบบหยุดสนิท
ใช่ค่ะ หยุดสนิทคำว่าเคลื่อนไหว ซึ่งมันคือการเปลี่ยนตำแหน่งเทียบกับเวลาเนี่ยจะไม่มีความหมายเลย ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเวลาหยุดปุ๊บโมเลกุลอากาศรอบตัวเราเนี่ยก็จะแข็งค้างอยู่กับที่เลย
เหมือนอากาศแข็ง
ค่ะ กลายเป็นเหมือนกำแพงที่มองไม่เห็นแต่มันหนาแน่นมาก เราจะขยับตัวไม่ได้เลย แรงต้านมันมหาศาล
โห แค่ขยับไม่ได้ก็น่ากลัวแล้วนะครับเนี่ย
ยังมีอีกค่ะ ที่สำคัญกว่านั้นคือเรื่องการรับรู้
การรับรู้
ใช่ค่ะ ข้อมูลชี้ว่าแสงซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาเดินทางใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็จะหยุดนิ่งไปด้วยเหมือนกัน คือโฟตอนหรืออนุภาคแสงเนี่ยมันเดินทางมาเข้าตาเราไม่ได้
แปลว่า
เราก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ทุกอย่างจะมืดสนิทไปหมด
มืดสนิท แล้วการได้ยินล่ะครับ
เหมือนกันค่ะ คลื่นเสียงก็ต้องอาศัยตัวกลางอย่างอากาศในการสั่นแล้วก็เดินทาง ถ้าโมเลกุลอากาศมันหยุดนิ่ง เสียงก็เดินทางมาไม่ได้
งั้นก็ไม่ได้ยินอะไรเลย
ค่ะ แล้วก็ระบบประสาทในตัวเราเอง การทำงานของสมองการคิดเนี่ย มันอาศัยสัญญาณไฟฟ้าเคมี ซึ่งก็คือการเคลื่อนที่ของไอออนของโมเลกุลในเวลาอยู่ดี ถ้าเวลาหยุด
ทุกอย่างก็หยุดหมด ความคิดด้วย
ก็ต้องหยุดไปด้วยค่ะ สมองประมวลผลไม่ได้
โหฟังดูแล้วการหยุดเวลาทางฟิสิกส์จริง ๆ เนี่ย มันเอ่อไม่ใช่สภาวะอมตะแบบในหนังที่เราฝันฝันกันเลยนะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
มันเหมือนการถูกแช่แข็งแบบสมบูรณ์มากกว่า คือไม่มีการรับรู้ ไม่มีความคิด ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ต่างอะไรจากก้อนหินเลย แค่ไม่สลายไปตามเวลาเฉย
ใช่เลยค่ะ มันคือสภาวะหยุดนิ่งสมบูรณ์ ไม่ใช่ชีวิตอมตะที่ยังรับรู้หรือดำเนินต่อไปได้
ๆ งั้นสรุปได้ว่า ความเป็นอมตะจากการหยุดเวลาตามหลักฟิสิกส์ตรงๆเนี่ย คือเป็นไปไม่ได้ และถึงทำได้ก็คงไม่มีใครอยากเป็นแบบนั้น
ถูกต้องที่สุดค่ะ
โอเค ชัดเจนครับ เรื่องหยุดเวลาแบบนั้นคงเป็นไปไม่ได้ แต่ข้อมูลที่เรามีก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ มันชวนมองไปอีกมุม คือเรื่องของมิติเวลา
อือฮึ
คือนักฟิสิกส์บางกลุ่ม มองว่าเอกภพเราไม่ได้มีแค่ สาม มิติ กว้าง ยาว ลึกที่เรารู้จัก แต่มีเวลาเป็นมิติที่ สี่ ด้วย
ค่ะ แนวคิดนี้ก็น่าสนใจ
ลองนึกภาพว่าถ้าเราเป็นสิ่งมีชีวิต สาม มิติ เคลื่อนที่ในพื้นที่ สาม มิติได้อิสระ ข้อมูลเขาก็ตั้งคำถามว่า ถ้ามีสิ่งมีชีวิต สี่ มิติ ที่รับรู้หรืออาจจะควบคุมมิติที่ สี่ คือเวลาได้ล่ะ
อืม
เขาจะสามารถเคลื่อนที่ไปตามเส้นเวลาเหมือนเราเดินหน้าถอยหลังได้ไหม เช่น ไปอดีตไปอนาคตอะไรแบบนี้
ค่ะ แนวคิดเรื่องมิติที่ สี่ นี่มันก็พาเราไปสู่การเปรียบเทียบกับแนวคิดทางปรัชญาได้เหมือนกันนะคะ อย่างในข้อมูลที่เรามีก็มีการเปรียบเทียบเรื่องการมีอิสระในมิติที่ สี่ เนี่ย กับแนวคิดเรื่องนิพพานในพุทธศาสนา
นิพพานที่ว่าอยู่เหนือหรือพ้นไปจากกาลเวลา
ใช่ค่ะ ที่มักจะอธิบายกันแบบนั้น
สภาวะที่ไม่ถูกจำกัดด้วยเวลาแบบที่เราเจออยู่ทุกวัน คือไม่ได้ไหลไปทางเดียวจากอดีตไปอนาคต
อ๋อ คือไม่ติดอยู่ในกระแสเวลาปกติ
ประมาณนั้นค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเน้นเลยคือ ความแตกต่างเชิงพื้นฐาน การเคลื่อนที่หรือหยุดนิ่งในมิติที่ สี่ เนี่ย ต่อให้มันเป็นไปได้จริงตามทฤษฎีฟิสิกส์นะคะ มันก็ยังเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดภายในกรอบของจักรวาลของกฎฟิสิกส์
ก็ยังอยู่ในระบบ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องของการคงอยู่ทางกายภาพรูปแบบหนึ่ง แต่นิพพานตามคำสอนของพุทธศาสนา คือการหลุดพ้นจากกรอบของเวลาและจักรวาลไปเลย
หลุดพ้น
ค่ะ ไม่ใช่การคงอยู่ทางกายภาพในมิติไหนๆ แต่มันคือสภาวะทางจิตที่ดับสิ้นกิเลส คือโลภโกรธหลง แล้วก็ความทุกข์ทั้งปวง เป็นการจบวงจรการเกิดการตายไปเลย
เข้าใจแล้วครับ คือมิติที่ สี่ ถ้ามีจริง มันก็ยังอยู่ในเกมของจักรวาล แต่นิพพานคือการออกจากเกมนั้นไปเลย
ใช่ค่ะ อุปมาแบบนั้นก็ได้ค่ะ
แล้วข้อมูลยังไปไกลกว่านั้นอีก มีพูดถึงมิติที่ศูนย์ด้วย อันนี้คืออะไรครับ ฟังดูนามธรรมมาก ๆ เลย
ค่ะ มิติที่ศูนย์นี่เป็นแนวคิดพื้นฐานมาก ๆ ในคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์ มันคือจุด
Point
ใช่ค่ะ ตามนิยามเลย จุดเนี่ยไม่มีทั้งความยาว ความกว้าง ความลึก ไม่กินเนื้อที่อะไรเลย ไม่มีทิศทางด้วย เป็นแค่ตำแหน่งอ้างอิงที่ไม่มีขนาด
เป็นแค่แนวคิด
เป็นแนวคิดเชิงนามธรรมล้วนๆค่ะ ที่เราใช้เป็นฐานในการสร้างมิติที่สูงขึ้นไป อย่างเส้นตรงก็มิติที่ หนึ่ง พื้นผิวก็มิติที่ สอง ปริมาตรก็มิติที่ สาม
แล้วเอ่อ ข้อมูลเปรียบเทียบ นิพพานกับมิติที่ศูนย์อีกเหรอครับ อันนี้ยิ่งดูห่างกันไปใหญ่เลย จุดทางคณิตศาสตร์กับสภาวะทางจิตวิญญาณเนี่ยนะ
ก็น่าแปลกใจนะคะ แต่ข้อมูลชี้ให้เห็นความคล้ายเชิงอุปมาที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันค่ะ
ยังไงครับ
ประเด็นหลักคือ ทั้งนิพพานนิพยมิติที่ศูนย์เนี่ย มันมีลักษณะที่ไร้รูปทรง คืออธิบายด้วยคุณสมบัติทางกายภาพที่เราคุ้นเคยได้ไม่เลย อย่างขนาด รูปร่าง ตำแหน่ง มันอยู่เหนือกาลเวลาและสถานที่ ในความหมายว่ามันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในกรอบมิติพื้นที่เวลาแบบวัตถุทั่วไป
อืม เข้าใจในเชิงเปรียบเทียบครับ
แต่ก็ต้องย้ำอีกครั้งนะคะ และสำคัญมากด้วยว่านี่เป็นแค่อุปมา เพื่อพยายามจะอธิบายสภาวะที่มันเข้าใจยากมากๆ เท่านั้นเอง
แต่ข้อแตกต่างก็ยังคงสำคัญมากอยู่ดีใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ข้อแตกต่างพื้นฐานยังอยู่ครบเลย มิติที่ศูนย์เป็นแค่แนวคิดนามธรรมทางคณิตศาสตร์ มันไม่มีอยู่จริงทางกายภาพ เป็นแค่เครื่องมือทางความคิด แต่นิพพานในทางพุทธเนี่ยถูกเสนอเป็นสภาวะที่มีอยู่จริง และเป็นเป้าหมายสูงสุดที่สามารถเข้าถึงหรือบรรลุได้
บรรลุได้
ค่ะ ผ่านการปฏิบัติทางจิต เป็นเรื่องของประสบการณ์ภายใน เป็นสภาวะที่จิตเอ่อปราศจากกิเลสและความทุกข์โดยสิ้นเชิง ไม่ใช่แค่ทฤษฎี
พอพูดถึงนิพพานว่าเป็นสิ่งที่บรรลุได้จริง ไม่ใช่แค่แนวคิดเนี่ยคำถามใหญ่ที่ตามมาเลยซึ่งข้อมูลก็หยิบขึ้นมาเหมือนกันก็คือ แล้วเราจะรู้หรือจะพิสูจน์ได้ยังไงครับว่า นิพพานมีอยู่จริง ในเมื่อมันดูนามธรรมจับต้องไม่ได้อยู่เหนือการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่เราใช้กัน
ค่ะคำตอบที่อยู่ในข้อมูลนะคะ ก็อ้างอิงตามแนวทางพุทธศาสนาเลย คือการพิสูจน์เรื่องนิพพานเนี่ยทำไม่ได้ด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์เชิงวัตถุ คือจะเอาเครื่องไม้เครื่องมือไปวัด ไปสแกนสมองแล้วบอกว่านี่นิพพานไม่ได้
แล้วต้องทำยังไงครับ
แต่วิธีพิสูจน์ที่เขาเสนอไว้คือ การพิสูจน์ด้วยตนเองค่ะ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าการปฏิบัติหรือภาวนา ซึ่งก็คือการฝึกฝนจิตใจตามหลักคำสอน เช่น การเจริญสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน การฝึกสมาธิให้จิตสงบ แล้วก็การใช้ปัญญาพิจารณาความจริงของธรรมชาติ
ความจริงเช่น
เช่น ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตน อะไรแบบนี้ค่ะ
การพิสูจน์ด้วยตัวเองผ่านการปฏิบัติ ฟังดูเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆเลยนะครับ แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงว่า สิ่งที่เราเจอจากการปฏิบัติมันคือของจริง ไม่ใช่เราคิดไปเองหรือเป็นเพราะเราเชื่อแบบนั้น
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ ข้อมูลก็ชี้ไปที่หลักธรรมสำคัญอันนึงเลย คือกาลามสูตร หรือเกสปุตติยสูตร
กาลามสูตร
ค่ะ ที่เหมือนเป็นกฎบัตรเรื่องการใช้ปัญญาของชาวพุทธเลย พระพุทธเจ้าสอนชาวกาลามะว่า อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆ เพียงเพราะเหตุผล สิบ อย่าง เช่น ฟังตามๆกันมาทำตามๆกันมา เป็นข่าวลือ อ่างตำรา เหตุผลน่าเชื่อ คิดตามตรรกะ หรือแม้แต่เพราะว่าเป็นครูของเราก็อย่าเพิ่งเชื่อทันที
อ้าว ไม่ให้เชื่อแม้กระทั่งครูบาอาจารย์เลยเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ให้เชื่อเลยนะคะ แต่หมายถึงอย่าเพิ่งปักใจเชื่อทันทีโดยไม่ได้พิจารณา หลักการของกาลามสูตรคือให้ทดลองปฏิบัติดูด้วยตัวเอง แล้วพิจารณาผลที่เกิดขึ้น
ทดลองแล้วดูผล
คือสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ หรืออกุศลธรรม คือสิ่งที่ไม่ดีเป็นโทษ ถ้าการปฏิบัติตามนั้น มันทำให้ความโลภโกรธ หลงในใจเราลดลงจริงทำให้ทุกข์ใจมันน้อยลง จิตใจสงบขึ้น มีปัญญาเห็นอะไรชัดขึ้น สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ คือเครื่องพิสูจน์ในตัวเอง
อ๋อ คือผลที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง
ใช่ค่ะ เป็นผลประจักษ์ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ ซึ่งมันจะบอกเราเองว่าเรามาถูกทางไหม แล้วก็ยืนยันความจริงของคำสอนนั้นได้ในระดับหนึ่ง ไม่ใช่แค่เชื่อลมๆแล้ง
แล้วถ้าเรายังสงสัยในตัวผู้สอนล่ะครับ ข้อมูลมีแนวทางให้พิจารณาไหมว่าใครน่าเชื่อถือ
ๆ มีค่ะ ข้อมูลระบุหลักการไว้ สาม ข้อนะคะ หนึ่ง คือดูจากผลการปฏิบัติของท่านผู้สอนเอง ว่าท่านทำได้อย่างที่สอนไหม ดับทุกข์ได้จริง มีคุณธรรมจริงหรือเปล่า สอง ดูว่าคำสอนของท่านสอดคล้องกับหลักธรรมที่เป็นแก่นสำคัญไหม เช่น อริยสัจสี่ ไตรลักษณ์ หรือมันขัดแย้งกันเองหรือเปล่า และ สาม ดูการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันของท่าน ว่ามันบริสุทธิ์งดงาม สอดคล้องกับที่สอนไหม
อืม ก็พอเป็นแนวทางได้นะครับ
ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วการพิสูจน์ที่แท้จริง ก็ยังต้องกลับมาที่การลงมือปฏิบัติ และเห็นผลด้วยตัวเองอยู่ดีค่ะ
น่าทึ่งนะครับ การเดินทางทางความคิดของเราวันนี้ เริ่มจากคำถามมันหลุดมาจากนิยายไซไฟเลย เรื่องหยุดเวลา เรื่องอมตะ
ค่ะ
แต่แล้วก็พาเราดิ่งไปเจอข้อจำกัดทางฟิสิกส์ ที่ทำให้เห็นเลยว่าการหยุดเวลาจริง ๆ มันเหมือนการจองจำตัวเองมากกว่า ไม่ใช่อิสรภาพ
ใช่ค่ะ
จากนั้นก็ไปสำรวจเรื่องมิติที่ สี่ แล้วก็ไปเปรียบเทียบเชิงปรัชญากับเรื่องนิพพาน แถมยังไปถึงการอุปมากับมิติที่ศูนย์อีก
ค่ะ เป็นการเดินทางที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วสุดท้ายก็มาจบที่คำถามเรื่อง การพิสูจน์สภาวะที่อยู่เหนือการรับรู้ทั่วไปอย่างนิพพาน
ซึ่งคำตอบในทางพุทธก็ชี้กลับมาที่ประสบการณ์ตรง และผลของการปฏิบัติที่แต่ละคนต้องพิสูจน์เอง โดยมีกาลามสูตรเป็นเหมือนเข็มทิศ
มันแสดงให้เห็นว่าคำถามเริ่มต้นที่ดูเหมือนไกลตัว พอลองหาคำตอบจริงจัง มันนำเราไปสู่การคิดที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความเป็นจริงได้นะ ทั้งมุมวิทยาศาสตร์ที่มองโลกภายนอก และปรัชญาศาสนาที่มองโลกภายใน
จริงค่ะ
การจะหาคำตอบสุดท้ายว่า อะไรคือที่สุดจริง ๆ ก็คงเป็นเรื่องที่แต่ละคนต้องใช้ปัญญาพิจารณาเอาเอง
มีประเด็นสุดท้ายที่น่าคิดต่อนะคะ ผุดขึ้นมาจากที่เราคุยกันวันนี้เลย
ครับ
คือถ้าการหยุดเวลาทางกายภาพแบบแรกที่เราคุยกัน มันลงเอยด้วยการถูกจองจำขาดอิสรภาพ ในขณะที่การอยู่เหนือกาลเวลาทางจิตวิญญาณอย่างนิพพานเนี่ย มันกลับต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงจากข้างในอย่างมาก ต้องฝึกฝน ต้องละวาง ต้องปล่อยวาง สิ่งนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติจริง ๆ ของอิสรภาพ หรือการดำรงอยู่ที่เราอาจจะกำลังตามหาผ่านคำว่าอมตะ หรือการพยายามเอาชนะเวลา
นั่นสินะครับ มันชวนให้คิดว่า หรืออิสรภาพจริง ๆ ที่เราหาอยู่ อาจจะไม่ได้อยู่ที่การไปควบคุมหรือหยุดปัจจัยภายนอกอย่างเวลา แต่อยู่ที่การเปลี่ยนแปลง การพัฒนา การปลดปล่อยจากข้างในใจเราเองหรือเปล่า
อืม น่าคิดนะคะ
เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อได้ดีเลยครับ